จังหวัดสงขลานะคะก็แถลงข่าวงานเทศกาลกินเจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ โดยปีนี้นะคะก็ยังคงยึดคอนเซปต์การจัดงานคือกินเจถูกปากถูกใจถูกอนามัยไร้แอลกอฮอล์ โดยเมื่อเร็วๆนี้นายราชิตสุดพุ่มรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะพร้อมด้วยตัวแทนจากทุกภาคส่วนนะคะและนายสุรพลกัมพลานนท์วัฒน์นายกสมาคมสมาพันธ์ธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดสงขลาค่ะร่วมการแถลงข่าวงานเทศกาลกินเจหาดใหญ่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะโดยปีนี้กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ถึง เจ็ด ตุลาคมนี้นะคะ ณ บริเวณสวนหย่อมสุประสานรังสรรค์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะซึ่งจากทุกปีที่ผ่านมานะคะกระแสความนิยมของการจัดงานเทศกาลกินเจค่ะถือว่าเป็นอีกงานหนึ่งนะคะที่ได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเดินทางมาร่วมงานเทศกาลกินเจเพิ่มมากขึ้นทุกปีค่ะโดยไฮไลท์ของการจัดงานเทศกาลกินเจอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาปีนี้นะคะคือการเปิดจำหน่ายร้านอาหารเจกว่า หนึ่งร้อยแปด ร้านค่ะรวมไปถึงการจัดพิธีเปิดงานอย่างยิ่งใหญ่ในวันอาทิตย์ที่ เก้า ตุลาคมโดยจะมีการจัดโต๊ะสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะจากศาลเจ้าต่างๆการรับพรจากคณะสงฆ์รวมไปถึงกิจกรรมไฮไลท์การทานอาหารเจค่ะการทานบุญกินอย่างพอเพียงเลี้ยงคนทั้งเมืองและการจัดขบวนแห่พระประจำปีรอบเมืองหาดใหญ่ซึ่งจะมีขึ้นในวันศุกร์ที่ สี่ ตุลาคมนี้ค่ะ โดยทางด้านของจังหวัดสงขลาจึงฝากเชิญชวนนะคะพี่น้องประชาชนสมาคมห้างร้านโรงแรมต่างๆและก็แหล่งธุรกิจในพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะร่วมการตั้งโต๊ะบูชาเจ้าเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะนอกจากนี้เนี่ยกิจกรรมการทานอาหารบุญกินอย่างพอเพียงเลี้ยงคนทั้งเมืองที่จะมีการแจกจ่ายอาหารเจให้กับนักท่องเที่ยวและประชาชนที่เข้าร่วมงานนะคะโดยจะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ เก้า ตุลาคมนี้ค่ะ ในเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาตรงบริเวณถนนสุภสารรังสรรค์อำเภอหาดใหญ่ค่ะจึงฝากเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะคะไปร่วมกิจกรรมกันได้ ส่วนกิจกรรมภายในงานตลอดการจัดงานนะคะก็จะมีทั้งกิจกรรมบนเวทีอย่างเช่นการสาธิตปรุงอาหารเจจาก เก้า เมนู เก้า คนดังค่ะการเสวนาชวนคิดชวนคุยการแข่งขันนะคะเชฟน้อยคู่หูเมนูเจการประกวดหนูน้อยเจี๊ยชายการแข่งกินอาหารเจและก็กิจกรรมอื่นๆอีกมากมายค่ะไปฟังเสียงให้สัมภาษณ์ของคุณสุรพลกัมปลานนท์วัฒน์นายกสมาคมสมาพันธ์ธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดสงขลาค่ะ
ปีนี้ก็เป็นปีที่ ยี่สิบ ครับที่ทางสมาคมสมาพันธ์ธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดสงขลาเราร่วมกับภาครัฐและเอกชนนะครับปีนี้สิ่งที่เราเพิ่มเติมมานะครับเราก็ยังชูจุดแข็งก็คือเรื่องอาหารการกินนะครับก็มีการเพิ่มเมนูขึ้นมาปีที่แล้วเนี่ยเราก็ใช้คำว่าหนึ่งร้อยแปดเมนูอาหารเจนะครับส่วนปีนี้เนี่ยก็น่าจะเกือบสองร้อยเมนูเจแล้วครับเพราะว่ามันจะมีเรื่องผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่ ทำจาก สิ่งที่ไม่ใช่เป็นเนื้อสัตว์เนี่ยเพิ่มขึ้นมากมายนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ นักท่องเที่ยวนะครับรวมทั้งคนในพื้นที่เนี่ยให้ความสำคัญในเรื่องสุขภาพแล้วก็ทานอาหารเจมากขึ้น อีกอันหนึ่งที่เราเพิ่มเติมให้มันยิ่งใหญ่ขึ้นครับก็คือเรื่องของขบวนแห่พระซึ่งก็เป็นไฮไลท์อันหนึ่งที่ทางหาดใหญ่เราเนี่ย ไม่น้อยหน้ากับจังหวัดอื่นนะครับปีนี้มีการประกวดรถแห่พระนะครับก็มีทั้งรถเล็กและรถใหญ่เพิ่มขึ้นขบวนน่าจะไม่น้อยกว่า สี่สิบถึงห้าสิบ คันนะครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งในไฮไลท์ของปีนี้ด้วยนะครับ ส่วนวันเปิดนะครับปีนี้ก็เหมือนอย่างทุกปีนะครับก็คือ วันที่ ยี่สิบเก้าเนี่ยพิธีเปิดตอนเย็นประมาณสักสี่โมงครึ่งนะครับเราก็ยังมีการจัดทานอาหารเจฟรีนะครับเราก็ใช้คำว่า กินอย่างพอเพียงเลี้ยงคนทั้งเมืองและปีนี้ก็มี นักธุรกิจนะครับแล้วก็รวมทั้งพี่น้องประชาชนเนี่ยให้ความสำคัญแล้วก็นำอาหารเจเนี่ยมาร่วมกับเราเพิ่มขึ้นนะครับตอนนี้ก็แจ้งเข้ามาแล้วเกือบร้อยรายนะครับซึ่งก็สามารถรองรับ นักท่องเที่ยวและก็คนในท้องถิ่นเนี่ยมาทานเจฟรีได้ไม่น้อยกว่า สองพัน คนครับก็เชิญชวนนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้จนถึงวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่บริเวณสวนหย่อมศุภสารรังสรรค์หาดใหญ่ครับ
งานเทศกาลกินเจปีนี้นะคะจะย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนถึง เจ็ด ตุลาคมนี้นะคะก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนร่วมกันเทศกาลในส่วนของการกินเจปีนี้นะคะแต่งกายด้วยชุดสีขาวค่ะแล้วก็ไปทานอาหารเจเพื่อเป็นการสั่งสมบุญบารมีในเทศกาลกินเจปีนี้ด้วยกันค่ะ